สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผม ครูหน่องออนไลน์ ในรายการได้หนังสือ Podcast รายการที่จะทำให้คุณได้หนังสือ หรือได้ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับโลกยุคดิจิทัล ที่บางเรื่องคุณอาจจะยังไม่รู้ วันนี้เรามีเรื่องสุดว้าวจาก Apple มาฝากกันครับ คุณรู้ไหมครับว่า โลกของเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยีอัจฉริยะ หรือ AI เนี่ย จะเข้ามาอยู่ในทุกอณูของชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นกว่าเดิม และคราวนี้ยักษ์ใหญ่อย่าง Apple เขาก็ไม่ยอมตกขบวน สรุปให้ฟังง่ายๆ คือ เมื่อไม่นานมานี้ Apple เขาได้จัดงานใหญ่ที่เรียกว่า WWDC หรืองานประชุมนักพัฒนาประจำปีครับ ซึ่งถือเป็นงานที่ทั่วโลกจับตามอง และปีนี้เขาก็มีของเล่นใหม่ที่เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ หลายคนอาจจะรู้จัก Siri ผู้ช่วยเสียงอัจฉริยะที่อยู่ใน iPhone กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ปีนี้ Apple เขาไปไกลกว่านั้นมาก สิ่งที่เขาเปิดตัวก็คือ Apple Intelligence ครับ ฟังดูเท่ใช่ไหมครับ เจ้า Apple Intelligence เนี่ยไม่ใช่ AI ธรรมดาธรรมดาที่ตอบคำถามได้นะครับ แต่มันคือระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ถูกฝังลึกเข้าไปในทุกส่วนของ iPhone iPad และ Mac ของคุณทำให้เครื่องของคุณฉลาดขึ้นแบบก้าวกระโดด คิดภาพตามนะครับ สมมุติว่าคุณต้องเขียนอีเมลสำคัญสำคัญส่งให้หัวหน้า แต่คิดคำไม่ค่อยออก เจ้า Apple Intelligence จะช่วยคุณเรียบเรียงประโยคให้ดูเป็นมืออาชีพ หรือถ้าคุณอยากได้รูปภาพสนุกสนุกๆน่ารักๆ มาประกอบเรื่องราวในแชทกับเพื่อน โดยไม่ต้องไปหาใน Google เลยเนี่ย เจ้า AI ตัวนี้ก็สร้างให้คุณได้เลยทันที แค่พิมพ์บอกว่าอยากได้รูปอะไร หรือจะให้ Siri ที่ตอนนี้ฉลาดขึ้นมากกอก สามารถเข้าใจบริบทที่คุณกำลังคุยอยู่ และช่วยจัดการงานต่างๆ ได้ละเอียดกว่าเดิม อย่างเช่น เปิดรูปที่เพื่อนส่งมาให้เมื่อวาน โดยที่คุณไม่ต้องบอกว่าเพื่อนคนไหน รูปเกี่ยวกับอะไร Siri ก็หาให้ได้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของความเป็นส่วนตัวที่ Apple เขาให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ คือข้อมูลของเราเนี่ยจะถูกประมวลผลบนเครื่องเราเป็นหลัก หรือถ้าต้องประมวลผลบนคลาวด์เขาก็จะมีระบบที่เรียกว่า private cloud compute เพื่อปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเราอย่างแน่นหนา มั่นใจได้เลยว่าข้อมูลของเราจะไม่ถูกนำไปใช้โดยไม่รับอนุญาตแน่นอนครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะ ในระบบปฏิบัติการ iOS สิบแปด ที่จะมาพร้อมกับ iPhone รุ่นใหม่ๆ หรือให้อัปเดตเนี่ย เราจะสามารถปรับแต่งหน้าจอ Home Screen ได้อิสระมากขึ้น อยากจะย้ายไอคอนแอปไปวางตรงไหนก็ได้ หรือเปลี่ยนสีไอคอนให้เข้ากับ Wallpaper ของเราก็ได้ แหม ดูเหมือน Apple เขาจะฟังเสียงผู้ใช้อย่างเรามากขึ้นนะครับเนี่ย โดยสรุปง่ายๆ Apple กำลังจะพาเราไปอีกขั้นในโลกที่เทคโนโลยีเข้าใจเรามากขึ้น ทำให้ชีวิตประจำวันของเราง่ายขึ้น สนุกขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า นวัตกรรมที่แท้ทรู ที่จะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้สมาร์ทโฟนไปตลอดกาล ถ้าคุณอยากได้หนังสือ หรือได้ความรู้ใหม่ๆ ที่น่าสนใจแบบนี้อีก อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ รายการได้หนังสือ podcast ยินดีที่จะพาคุณไปเปิดโลกกว้างเสมอ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ